ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมที่ช่อง Over Dream เหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่ ห่างหายไปนานนะทุกคน วันนี้ผมก็จะ แป๊บนึงนะครับ มีเสียงรถมาเนาะเดี๋ยว วันนี้ผมก็จะเอ่อมา รีวิวเนาะทุกคน จะมารีวิว ไม่ใช่รีวิวดีอัปเดต อัปเดตอะไหล่แต่งของ คุณป้านะครับ คุณป้าคุรุสภาของเรานะฮะ ก็เดี๋ยว ผมขอดูเขาเรียกว่าอะไร รายการอะไหล่ของผมก่อนเนาะว่า จะไล่ให้ดูเนาะว่าอะไหล่แต่ละชิ้นมันราคาประมาณกี่บาทแล้ว เดี๋ยวผม หา <laughs> รายการอะไหล่ก่อนแป๊บนึง ดูหน้าตาก่อน อือหือดูดิ ผมโคตรเหี้ยเลยทุกคน ได้ปะก้า ได้อยู่เนาะ ผมไม่ได้หวี ก็เนี่ยครับ เป็นของผมก็รายการเนาะ ผมก็สั่งจากอะไหล่ส่วนมากก็ จะอยู่ใน Shopee ทุกคน เป็นอะไหล่ Shopee ครับ รถคันนี้เนาะทุกคน เดี๋ยว หารายการแป๊บนึง อืมสำเร็จ โอเค อ่า มาเลยทุกคน เรามาไล่กันที่ช่วงหน้าก่อนเลยนะครับ ไล่กันที่เอ่อ เป็น ไฟ ไฟตัวนี้เนาะสปอตไลท์ เป็นสปอตไลท์สองสองเขาเรียกว่าอะไรสอง step เหรอนั่นแหละทุกคนที่มันมี ไฟต่ำกับไฟสูงเป็นไฟต่ำเป็นสี สีขาว ไฟสูงเป็นสีเหลืองเนาะ ก็ผมได้มาในราคาสี่ร้อย สามสิบบาทเนี่ยนะคู่นี้ที่ผมได้มา ก็ต่อไปก็เป็นชุด ชุดล้อโยโกคู่นึง คู่นึงผมได้มาในราคา แปดร้อยเก้าสิบเนาะทุกคน คือผมจะตีเป็นตัวเลขศูนย์ตัวท้ายเป็นศูนย์เนาะ เศษจะไม่ไม่นับนะทุกคนเดี๋ยวก็ยังไงก็ไปลองบวกบวกกันดูเนาะว่ามันจะประมาณเท่าไหร่สำหรับอะไรคันนี้ ต่อไปก็ขอเป็น ไอ้นี่ครับตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ผมจัดมา ในราคาเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะ อะไรมันเยอะ <laughs> ผมสร้างเยอะมากเลยใน Shopee เนี่ย ก็ไอเขาเรียกว่าอะไรนะผมไม่แน่ใจไอทับทิมเนาะทุกคนอันเนี้ยทับทิมอันเนี้ยน่าจะใช่ผมได้มาคู่นึงนะเนี่ยแบบได้สองอันเนี้ยคู่ละร้อยนะทุกคนก็จัดมาสองคู่นะครับหน้าหลังก็ สองร้อยเนาะทุกคนโอเค ต่อไปนะครับจะเป็น ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นไอเขาเรียกว่าอะไรกาดหรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะเออนั่นแหละทุกคนมันจะมีตัวนี้หนึ่งตัว แล้วก็ ฝั่งนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็รวม อันท้ายนี้ด้วยทั้งหมดหกร้อยผมได้มาในราคาหกร้อยเนาะ ต่อไปก็จะเป็น สติกเกอร์สายลำอ่าอันนี้นี่ได้มาฟรีนะฮะ น้องๆก็ให้มาอย่างจ้าบเลยผมในโคตรชอบเลย <laughs> ต่อมาเป็นไอ้ เขาเรียกอะไรพักเท้า พักเท้าตัวนี้ก็ได้มาในราคาสามร้อยห้าสิบเนาะทุกคนโอเค โชคต่อไปเนาะเป็นโชค ไล่ไปเป็นโชคโชคตัวนี้เป็น วาย เอส เอส เนาะทุกคน วาย เอส เอส ตัวนี้ได้มา เอ่อ เก้าร้อยสามสิบ นะได้มาในราคาเก้าร้อยสามสิบตัวนี้คู่นี้คู่นี้นะเป็น วาย เอส เอส Hammer มันมันแข็งอะที่รู้มันแข็งเลยแต่ว่าที่ผมมาเพราะว่าผมบรรทุกไง เวลาแข็งบรรทุกแล้วมันก็น่าจะโอเคพอดีแต่ว่าถ้าแบบไม่ได้บรรทุกมันแบบแข็งเลยอะแข็งเลยถ้าใครไม่ชอบก็ ก็นั่นแหละไม่ชอบแต่ผมว่ามันโอเคสำหรับผม ต่อไปก็เอาเป็นนี่ก่อน กันดีดเหรอน่าจะใช่นะทุกคน เขาเรียกอะไรผมก็ไม่รู้อ่ะผมก็ซื้อมาอย่างเดียวใส่อย่างเดียว ตัวนี้กันดีดตัวนี้ได้มาในราคา ร้อยห้าสิบรวมส่งแล้วนะประมาณร้อยห้าสิบร้อยหกสิบเออร้อยหกสิบร้อยหกสิบ ได้มาในราคาร้อยหกสิบเนาะ ต่อไปเอาเป็นนี่แหลก แหลกผมได้มาราคาหกร้อย แปดสิบเนาะทุกคน ส่วนเบาะก็เบาะเดิมอยู่ ที่ผมได้รถมามันเป็นสภาพอย่างนี้เนาะ ต่อไปก็ฝั่งนี้ไม่มีอะไรเนาะทุกคนไม่มี เพราะว่าอันนี้บอกไปแล้วตัวนี้นะ ตัวนี้ผมบอกไปแล้วต่อมาก็เอาเป็น ตะกร้า ตะกร้าอ่าเขาเรียกว่าอะไร ตะกร้าตะกร้าในเนาะตะกร้าในของคุรุ ตัวนี้ได้ในมาในราคาสี่ร้อยสามสิบบาทรวมส่งแล้ว ก็นี่ทรงก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้เลย <laughs> ทรงก็จะประมาณนี้นะทุกคน ต่อมาก็เป็นช่วงข้างบนบ้างเนาะ ข้างบนนี้เดี๋ยวผมขอดู ราคาก่อนแป๊บนึง ไม่แน่ใจเดี๋ยวผมหาก่อน ไอ้บาร์เนี่ยผมซื้อมาจากช่างท็อปเนาะ บาร์กับไอ้ที่ เขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ยที่จับโทรศัพท์เออ ซื้อมาจากช่างท็อป มันจำไม่ได้ว่ามันราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงเลื่อนดูก่อน เอาเป็นสวิตช์ก่อนเลย สวิตช์ตัวนี้ผมได้มาในราคาเนี่ยนะตัวเนี้ยตัวนี้พูดผิด <laughs> ตัวนี้ ได้มาในราคา เอ่ออะไรวะเนี่ยเท่าไหร่วะ ร้อย
สามสอง
ร้อยสามสิบรวมส่งอ่ะโอ้โห ใช้ได้เลยอ่ะแพงอ่ะ อ๋อมันไม่ใช่สิ มันเป็นสองตัวเนาะทุกคน <coughs> โอ้ อ่าพูดผิดมันเป็นสองตัวเนาะทุกคนสองตัวเนี้ยมันร้อยสามสิบบาทรวมส่ง เนาะเนี่ยสองตัวนี้ ผมได้มาเนาะ ส่วนไอ ที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ ได้มาในร้อยแปดสิบตัวนี้ได้มาในราคาร้อยแปดสิบนะครับ เดี๋ยวผมหาราคาของ เอ่ออะไรวะเนี่ยบาร์เนาะ บาร์ที่จับโทรศัพท์ เดี๋ยวผมหาก่อน ผมไม่แน่ใจว่ะ ว่ามันราคาเท่าไหร่อ่ะหาไม่เจอเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น แป๊บนึงเนาะทุกคน ก็ผมหาราคาเจอแล้วทุกคนเนาะสำหรับบาร์เนาะบาร์นี่ผมได้มาในราคา สามร้อยห้าสิบเนาะที่จับโทรศัพท์ก็ อ่าร้อยแปดสิบเออนี่แหละทุกคนสำหรับคันนี้ น่าจะหมดแล้วอะไรเนาะทุกคน เดี๋ยวผมให้ดู รถโดยรวมเนาะทรงเนี่ย ทรงก็จะประมาณนี้ ไม่มีอะไรเลย ก็ ในอนาคตอาจจะมีชิวนะทุกคนอาจจะมีชิวกับกาดแฮนด์แต่ว่า ขอพักไว้ก่อนนะครับคันนี้ ขอเก็บเงินไปเที่ยวก่อนนะครับเพราะว่าคันนี้น่าจะยังไม่ได้ไปเที่ยวไหนสำหรับ คุรุสภาเนาะทุกคนเพราะว่าเครื่องมันยังไม่ได้ทำอ่ะตอนนี้มันควันมันไหลตลอดเลย ก็น่าจะเป็นคันนี้นะครับที่ได้ไปเที่ยวเป็น คุณป้าจอดไว้ก่อนเดี๋ยวต้องเอาคุณหลาน เวฟร้อยยี่สิบห้า อาร์ ของเรานะฮะ ส่วน คันนี้นะผมก็ได้ทำการ เอาไปเขาเรียกว่าอะไรอัพใหม่เนาะอัพลูกใหม่เป็นห้าเจ็ด วาล์วก็ยังเป็นไทเกอร์เหมือนเดิมแหละ โดยรวมก็เหมือนเดิมนะคันนี้ไม่มีอะไร ไม่รู้ว่าผมรีวิวไปหรือยังคันนี้ ยังไงก็เดี๋ยวจะค่อยเอาไปรีวิวอีกคลิปนึงแล้วกัน ก็ จะบอกแค่ว่าคันนี้มันอัพมาแล้วเนาะทุกคน อัพมาเรียบร้อยละเป็นห้าเจ็ด วาว วาวอะไรนะ วาวไทเกอร์เออ <laughs> นั่นแหละไม่มีอะไรหรอก มันก็ ไม่ได้มีอะไรแล้วทุกคนคันนี้ ก็จะพูดก็แค่เนี่ยล้อแหละที่เปลี่ยนใหม่เป็นล้อเนาะเป็นล้อทรงของ ทรงของร้อยสิบพวกร้อยสิบพวก
นาการ
พวกไอ้ปลาวานตัวใหม่ๆอ่า แต่ไม่ใช่ของแท้นะผมใช้อ่ะเป็นของ ยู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 ต้ายูต้าอะไรนี่เนี่ยมันพันห้าหรืออะไรเนี่ยไม่แน่ใจ แล้วก็ไม่มีอะไรครับอะไรก็เป็นเปลี่ยนเปลี่ยนไอ้ที่กันร้อนเป็นลายคาร์บอน แล้วก็นี่กระรอนน้ำมันที่มาใหม่ก็ไม่เคยได้รีวิวแต่ว่ารีวิวไว้แล้วใน TikTok เนาะสำหรับ ไอ้ กระรอนน้ำมันตัวนี้ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลยทุกคนคันนี้ ออยก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแล้วครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจะมีเปลี่ยนแปลงก็พวกติดเนี่ยจุกจิกจุกจิกยิดๆหน่อยๆเพิ่มมาเนาะ น้องเป็ด ส่วนที่ชาร์จก็เปลี่ยนใหม่นะครับมันสั้นอันนั้น
น้องเป็ดตั้ง
เลยเปลี่ยนใหม่ ไม่มีอะไรเลย แล้วก็มีนี่ ไอ
มาสิ
ไอ <laughs> ที่กัน เวลาผมใส่เต็นท์ไงทุกคนมันจะมีที่จริงผมจะมีไอ้ที่ วางเต็นท์อยู่ตรงเนี้ยเออแต่ว่ามันถอดได้ผมก็ถอดออกไปแล้วเวลาใส่เต็นท์รัดปุ๊บตรงเนี้ยถ้ามันไม่มีเหล็กอันเนี้ยกันอ่ะ มันจะกลายเป็นโดนชุดสีแล้วเนี่ยสีมันจะมีมันจะเห็นหน่อยๆว่าสีมันเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมทุกคนมันไม่เงาไปแล้วตรงเนี้ยมันโดนสีตอนนั้นครั้งแรกที่ใส่ไปผมไม่ได้มีอะไรกันไง ก็นั่นแหละ ประมาณนี้ ไม่มีอะไรแล้วครับ
จะไปแล้ว
ไม่มีอะไรแล้ว ก็คลิปนี้เนาะทุกคนไม่มีอะไรละ ผมก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วย ส่วนคลิปต่อไปน่าจะเป็นคลิปที่ออกท่องเที่ยวแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะ อ่ะยังไม่บอกแต่ว่ามันเป็นจังหวัดที่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากจังหวัดพิโลกนี่แหละแต่ว่าบรรยากาศนี่วิวนี่ผมว่าแม่งสุดยอดจริงๆยังไงก็ฝากติดตามด้วยไว้เจอกันคลิปต่อไปโอเคบ๊ายบาย
ไปที่